สวัสดีค่ะ
อุ๊ยทำไมวันนี้บานาน่าสวยจัง
เห็นไหมคะ ถ้าให้โอกาสบานาน่าได้อาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้าแล้วแล้วก็ คุณก็จะได้เจอสาวสวยแบบนี้แหละ ซึ่งเหตุผลที่บานาน่าแต่งตัวสวยขนาดนี้ก็เพราะบานาน่ามีนัดปิกนิกกับเพื่อนๆสะใภ้ตุรกีอีกแล้วค่ะ แล้วก็ยังมีสามีของเพื่อนบางคนก็มาด้วยนะ ก่อนอื่นพวกเราก็มาแวะรับน้องอุ้ม พี่แพมแล้วก็ลูกชายก่อน วันนี้น้องปุ๊กลุกกับน้องแพทก็จะไม่ได้มากับพวกเราด้วยค่ะ เพราะว่าน้องติดธุระกันอยู่ และสถานที่ปิกนิกของพวกเราในวันนี้ ก็คือบ้านพักตากอากาศของพี่กุ้งที่อยู่บนเขาค่ะ ก็จะยังอยู่ในเมืองบูซ่าอยู่นะ แต่ก็จะไกลหน่อย พี่กุ้งกับสามีเนี่ยก็เพิ่งซื้อได้ไม่นาน แล้วก็กำลังสร้างบ้านอยู่ด้วย แต่ก็ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ค่ะ น่าจะอีกไม่นานแล้วนะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ วันนี้พี่กุ้งก็เลยชวนเพื่อนๆไปปิกนิกเพื่อชมป่าชมเขาแล้วก็ชมวิวสวยๆกันสำหรับการเดินทางเนี่ยก็จะต้องขับรถขึ้นเขาไปนั่นแหละค่ะ ตามป่าตามเขาก็จะมีบ้านเรือน มีแหล่งชุมชนกระจายอยู่เป็นจุดๆ ซึ่งเราก็ได้ใช้เวลาในการเดินทางจากในเมืองมาจนถึงบ้านพี่กุ้งเนี่ยเป็นเวลาทั้งสิ้นหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ บ้านพักตากอากาศของพี่กุ้งน่ะจะอยู่ในหมู่บ้านนี้ แต่ก็จะเป็นหลังสุดท้ายเข้าไปลึกสุดซอยเลย นี่ไงถึงแล้วจ้า โอ้โห บ้านสวยมาก มีสามชั้นเลย พอมาถึงก็อ้าว เจออลัสกำลังเล่นทรายอยู่หน้าบ้านพอดี อาริฟก็ขับรถไปจอด คือพวกเราน่ะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่มาถึงกันนะคะ คนอื่นน่ะเข้ามาถึงกันหมดแล้วเนี่ย เพื่อนๆน่ะเขาก็กำลังเตรียมทำอาหารกันอยู่เลย ไปค่ะ ขึ้นไปข้างบนบ้านไปเจอเพื่อนๆของบานาน่ากัน พอขึ้นมาบนบ้านเท่านั้นแหละ นาราก็โบกมือต้อนรับป้ากล้วยเลย ส่วนกางเกงช้างแดงนั่นก็คือพี่กุ้งเจ้าบ้านของเราค่ะ และนี่ก็คือเพื่อนๆของบานาน่าทุกคน วันนี้พวกเราก็พากันแต่งตัวมาเพื่อโชว์ความเป็น signature layer custom ของประเทศไทยกัน นั่นก็คือกางเกงช้างยังไงล่ะคะ นี่แหละค่ะก็คือ super soft power ของแท้ที่ทุกคนจะต้องมี เริ่มจากบานาน่าคนสวยก่อน ฉันก็มาในชุดดำกางเกงช้างดำแล้วก็เสื้อดำเพื่อดูดซับความร้อนให้ร้อนกว่าเดิม ก็เพราะว่าฉันมันเป็นสาวฮอตยังไงล่ะ ตามมาด้วยแม่นิชากับน้องอันดา ก็มาในทีมดำแดง อ้าวน้องอันดาไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มเหรอลูก ก็หนูไม่มีกางเกงช้างนี่ค่ะป้ากล้วย แต่หนูก็น่ารักที่สุดเลยใช่ไหมล่ะ พี่ต่ายก็มาในทีมเสื้อขาว และก็กางเกงช้างสีกรมท่าอื้อหือลายช้างสวยมาก ส่วนพี่กุ้งเจ้าบ้านก็มาในทีมเสื้อดำแล้วก็กางเกงช้างแดงป้าต่ายกับป้ากุ้งน่ะเดินแรง จนอันดางงเลยอะค่ะ ส่วนพี่แพมก็โอ้โห ใส่มาทั้งเซ็ตเลยนะคะ ทั้งเสื้อทั้งกางเกง สวยมากเลย ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างบนบ้านกันดีกว่าว่าทำเสร็จไปถึงไหนละ ถึงแม้ว่ามองด้านนอกเนี่ยอาจจะดูเหมือนเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าด้านในจริงๆเนี่ยก็ยังไม่เสร็จเลย พื้นก็ยังไม่ได้ปูประตูก็ยังไม่ได้ใส่ แต่ว่าระบบไฟกับระบบน้ำเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่ชั้นสามแล้วดูวิวภูเขาสิคะ วิวสวยวิวร้อยล้านไปเลยจ้า เดี๋ยวถ้าบ้านเสร็จเนี่ยพวกเราก็จะมาปาร์ตี้แบบนอนค้าง แล้วก็ hang out กันอีกรอบค่ะ โอเค ดูบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพวกเราก็จะลงไปช่วยเพื่อนๆเตรียมอาหารกันต่อ บริเวณบ้านชั้นหนึ่งก็จะมีพื้นที่สวนหย่อมเล็กๆ ตอนนี้ก็ใช้ก่อไฟทำอาหารไปพลางๆก่อน เพราะว่าครัวก็ยังไม่เสร็จเลยค่ะ พวกเราก็เลยต้องเอาของแล้วก็วัตถุดิบในการทำอาหารต่างๆ มากองไว้หน้าบ้านตรงนี้ นี่ก็คือไส้กรอกที่น้องเมย์ทำมา น้องนิชาก็กำลังปิ้งอยู่ ใช้เตาปิ้งเนื้อย่างแบบไฟฟ้าปิ้งซะเลย ก็ง่ายดีเหมือนกันนะคะ ว้ วเอรายก็แต่งตัวเข้าธีมกับป้าป้าด้วย ส่วนฝั่งนี้พี่ต่ายก็กำลังทำความสะอาดมะละกอฝานเปลือกมะละกอออก เพื่อจะเอาไปสับทำเป็นส้มตำซึ่งเป็นเมนู signature super soft power layer custom ของไทยเราที่ไม่ว่าปาร์ตี้ไหนก็จะขาดไม่ได้โดยเด็ดขาดส่วนน้องอุ้มก็กำลังทำหน้าที่ต้มน้ำซุปเพราะวันนี้เราจะทำเมนูแจ่วฮ้อนด้วยค่ะ ส่วนบรรดาเหล่าสามี ก็พากันกระจายตัวอยู่ตามมุมต่างๆ เพื่อเมามอยตามประสาหนุ่มๆกันอยู่แถวนี้ละค่ะ สมาชิกปาร์ตี้ของเราทั้งหมดก็คือ ยี่สิบสอง คนรวมเด็กแล้วนะคะก็ยัดยัดกันมาในรถทั้งหมด สี่ คันนี้แหละอ่ะกลับเข้ามาในบ้านมาทำอาหารกันต่อ น้องอันดาหิวไม่ไหวแล้วนะคะ แม่แม่น่ะเมื่อไหร่จะทำอาหารเสร็จสักที น้องอันดาต้องหาอะไรมารองท้องก่อนเนี่ยเห็นไหมเอ้าแม่แม่เห็นไหมน้องอันดาบ่นแล้วเนี่ยเร่งๆมือรีบทำอาหารให้เสร็จด้วยจ้าตอนนี้ก็ไม่ใช่แค่น้องอันดาแล้วนะคะ ที่หิวน่ะแก๊งหนุ่มๆเด็กโตของพวกเราก็เริ่มหิวเหมือนกัน พวกเราก็เลยแจกไส้กรอกให้หนุ่มๆคนละไม้อ๋อนี่ด้วยนะกล้วยก็ทำซูชิมาตั้งสี่กล่องแน่มามาเอาไปกินสิเด็กๆพอทุกคนเห็นว่ากล้วยทำซูชิมาเท่านั้นแหละทุกคนก็อยากกินขึ้นมาทันทีก็ดูสิคะน่ากินซะขนาดนี้ใครจะอดใจไหวล่ะพี่กุ้งก็ประเดิมชิมเป็นคนแรกต่อไปก็เมซี่แล้วก็น้องนิชาตามด้วยเพื่อนๆคนอื่นๆมามามาพวกเรามากินอะไรรองท้องกันก่อนแล้วค่อยไปทำอาหารต่ออ้าวเดี๋ยวนะทุกคนไงกลายเป็นเริ่มกินจริงจังกันซะแล้วล่ะเนี่ยคือตอนนี้ทุกคนหิวกันมากจริงๆค่ะเพราะว่าทั้งเหนื่อยนั่งรถทั้งร้อนแล้วก็เนื่องจากว่าบ้านยังไม่เสร็จดีก็เลยต้องทำให้วิ่งวุ่นทำอาหารวิ่งไปทางนั้นทีวิ่งไปทางนี้ทีเสียพลังงานกันเยอะพอสมควรเลยล่ะค่ะและซูชิกล่องที่สามก็ได้เปิดออกมาแล้วโอเคงั้นก็จัดเต็มกันไปเลยพวกเรากุ้ยนึ่งข้าวเหนียวมาด้วยนะคะเพื่อเอามากินกับก้อยเนื้อวัวที่น้องเมย์กำลังทำอยู่กุ้ยน่ะ request มาเลยนะคะว่าอยากจะกินเมนูนี้และก็ต้องเป็นน้องเมย์คนเดียวเท่านั้นที่จะทำออกมาได้อร่อยที่สุดเพราะว่าน้องน่ะมีดีวัวพอดี มันจะทำให้ก้อยน่ะออกมารสขมค่ะนี่ไงคะน้องเมย์ทำเสร็จแล้วน่ากินมากสีแล้วก็ texture น่ะมันได้เลยไหนชิมสิแซ่บหรือยังโอ้โหขมมากแซ่บสะใจจริงๆทำถึงมากค่ะน้องเมย์ส่วนเมซี่ก็ตำส้มตำเสร็จพอดีเมื่อกี้มัวแต่ไปชิมก้อยลืมถ่ายตอนเมซี่ตำส้มตำเลยส่วนเรื่องรสชาติน่ะก็ไม่ต้องพูดถึงเมซี่ไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังอยู่แล้วแซ่บมากเลยจ้ามาดูฝั่งหนุ่มๆบรรดาสามีกันบ้างดีกว่าตอนนี้อาริฟก็รับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้กับเอรายอยู่นะซ้อมเอาไว้ก่อนจ้าแล้วเขาก็พากันกินอาหารรองท้องก็คือเบอร์เล็กกันอยู่ด้วยหนุ่มๆนะเขาก็รู้สึกหิวไม่ต่างอะไรกับบรรดาเมียๆเลยนะคะพวกเราก็เลยจะต้องมาเตรียมอาหารให้หนุ่มๆกันด้วยระหว่างที่เมียๆกำลังเตรียมอาหารบรรดาสามีก็ต้องดูแลลูกกันไปนะจ๊ะใครมีลูกเล็กก็อย่างที่เห็นก็จะเหนื่อยหน่อยต้องอุ้มต้องคอยดูแลตลอดดูเอรายกับพ่อของเขาสิคะสำเนาถูกต้องเหมือนกันเป๊ะตอนนี้พี่กุ้งก็กำลังทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วยการย่างเนื้อคบเต้ให้กับบรรดาสามีของเพื่อนๆแล้วก็เด็กๆเนี่ยได้กินกันค่ะสามีพี่กุ้งยังไม่ได้มานะคะพอดีวันนี้แกก็ยังต้องทำงานอยู่เดี๋ยวถ้าเสร็จงานแล้วแกก็จะรีบตามมาเลยค่ะส่วนเนื้อคบเต้เนี่ยเราก็ซื้อมาทั้งหมดสี่แพ็ครวมสี่สิบชิ้นนะคะเราก็จะทยอยย่างจนหมดเลยแพ็คแรกย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วน่ากินมากเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟให้หนุ่มๆกินกันคือเราจะบริการสามีแล้วก็เด็กๆให้เขาได้กินอิ่มกันก่อนนะคะพวกเราถึงจะค่อยกินกันค่ะเพราะว่าตอนแรกน่ะพวกเรากินไส้กรอกแล้วก็ซูชิรองท้องกันแล้วอยากจะบอกว่า บรรดาสามีของพวกเราทุกคนน่ะเขาก็รู้จักกันอยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าพวกเราก็ปาร์ตี้ปิกนิกแบบนี้กันทุกปีเลย
แก๊งของพวกเราน่ะก็เหมือนพี่น้องเหมือนครอบครัวเดียวกัน
มีอะไรเราก็ปรึกษากันช่วยเหลือกันตามสมควรตามที่เราจะช่วยได้
ใครจะว่าคนไทยในต่างแดนไม่ควรคบขออยู่คนเดียวขออยู่กับสามีดีกว่าบานาน่าน่ะขอเถียงนะเพราะว่าเพื่อนๆของบานาน่าน่ะน่ารักทุกคนเลยกล้วยอยู่ตุรกีมาจะเข้าเจ็ดปีแล้วกล้วยก็ยังคบกับเพื่อนๆกลุ่มนี้ตลอดแต่ถ้าใครเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีกล้วยก็ต้องเสียใจด้วยนะแค่อยากจะบอกว่ายังมีคนดีคนน่ารักในต่างแดนเสมอเอาละค่ะหนุ่มๆกินอิ่มก็ถึงเวลาของบรรดาเมียจะได้เริ่มกินกันอย่างจริงจังแล้วนะไอ้ที่กินรองท้องกันก่อนหน้านี้น่ะไม่นับค่ะโดยที่อาหารหลักของเราก็คือปิ้งย่างแจ่วฮ้อนเนื่องจากใช้หม้อดินน่ะมันยุ่งยากเราก็เลยใช้กระทะปิ้งย่างแบบไฟฟ้าแทนนี่แหละสะดวกดีนอกจากแจ่วฮ้อนก็ยังมีก้อยเนื้อส้มตำไส้กรอกปิ้งกินกับข้าวเหนียวด้วยเอาจริงๆนะสาเหตุที่พวกเรามาคบกันเป็นเพื่อนเนี่ยมันก็เป็นเพราะอาหารนี่แหละค่ะอาหารคือสิ่งที่เชื่อมจิตให้พวกเราได้มาพบกันและอาหารก็ยังเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวให้พวกเราสามัคคีแล้วก็ไม่แยกจากกันนั่นเองพวกเราแต่ละคนก็จะมีความถนัดในการทำอาหารที่ไม่เหมือนกันค่ะอย่างเช่นกล้วยก็ถนัดทำซูชิน้องเมย์ก็ทำไส้กรอกยำลาบก้อยแล้วก็ของแซ่บๆเมซี่ก็เป็นมือตำส้มตำพี่ต่ายก็ทำก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บแล้วก็ยังเป็นมือเพาะถั่วงอกประจำของกลุ่มด้วยน้องนิชาก็ทำน้ำเงี้ยวอาหารเมืองเหนือน้องอุ้มก็ทำลูกชิ้นไก่ยอน้องปุ๊กลุกก็ทำเค้กทำขนมส่วนเพื่อนคนอื่นๆก็ทำอาหารได้หลายอย่างเหมือนกันค่ะอันนี้กล้วยก็จะยกตัวอย่างแค่ที่เด่นๆแล้วก็ที่พวกเราทำกันบ่อยๆนะมาดูนี่ค่ะบรรดาสามีเขาก็เริ่มพากันหลบแดดเพราะว่าแดดน่ะก็ไล่มาแล้วจ้าเขาก็พากันนั่ง drink นั่งเมาท์มอยรอพวกเรากินเสร็จก็จะมีอยู่สี่คนนี้แหละค่ะเดี๋ยวรอแฟนพี่กุ้งมาก็จะเป็นห้าคนส่วนสามีเพื่อนคนอื่นๆเนี่ยบางคนเขาก็ไม่ได้สะดวกมานะคะเด็กๆตอนนี้ก็ร้อนกันจนมาเล่นน้ำสงกรานต์สาดน้ำกันแล้วจ้าสนุกกันเชียวนะวันนี้ก็มีเด็กมาทั้งหมดแปดคนเลยค่ะวุ่นวายมากอุ้ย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 พี่ต่ายกับสามีแอบมาชมนกชมไม้ชมวิวสวีทหวานแหววกันสองคนเลยนะแอบถ่ายสักหน่อยเอ้าพี่ต่ายขอถ่ายรูปคู่ด้วยนะคะนั่นนั่นนั่นเขินเขินเขินน่ารักกันเชียวนะ มาค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กินกันจนจุกมากเราก็เลยคิดว่าจะพากันไปเดินย่อยเดินชมป่าชมเขากันสักหน่อยพอดีกับพี่กุ้งน่ะแกบอกว่าจะมีน้ำตกเล็กๆในป่าด้วยแต่ก็ต้องเดินขึ้นเขาไปสักหน่อยเมื่อก่อนแกมาตอนจะเริ่มสร้างบ้านใหม่ๆแกเคยไปกับสามีมาแล้วพอได้ยินแบบนั้นน่ะเพื่อนๆทุกคนก็พากันตื่นเต้นใหญ่เลยอยากจะไปดูน้ำตกกันค่ะโอเคงั้นเราก็ต้องลงมาหน้าบ้านมารวมตัวกันก่อนเพื่อเข้าแถวเตรียมตัวไปเดินป่าอุ๊ยเหมือนเดจาวูเหมือนตอนไปเข้าค่ายลูกเสือตอนเด็กๆเลยอ่ะเอ้าทุกคนเข้าแถวเรียงหนึ่งอย่าแตกแถวอย่าแตกแถวเอ้าทำไมไม่มีใครฟังคุณครูกันเลยเนี่ยนั่นเด็กหญิงกระต่ายแอบเล่นโทรศัพท์อีกแล้วโทรคุยกับใครอยู่ไหนไหนไหนคุณครูดูสิอ๋อ โทรหาเพื่อนรักเด็กหญิงพี่แหววนี่เอง ไม่ได้เลยนะสองคนนี้ชอบเมามอยกันตลอดตลอด พี่แหววบอกว่าถึงตัวจะอยู่ไทยแต่ใจฉันก็อยู่ตุรกีนะคะคิดถึงเพื่อนๆทุกคนค่ะบ๊ายบายหนุ่มๆอยู่เฝ้าบ้านกันไปนะเดี๋ยวพวกเราน่ะขอไปเดินป่ากันก่อนเดี๋ยวกลับมาอย่าดื้อล่ะดูลูกด้วยเอาล่ะพวกเราก็ไปกันได้เลยจ้าสาวๆเอ้ายังเดินไม่ถึงไหนกันเลยหยุดกันทำไมล่ะเนี่ยอ๋อตรงเนี้ยมันวิวสวยก็เลยขอแวะถ่ายรูปกันพี่แพมกับน้องอันดาน่ารักมากโอเคได้เลยงั้นบานาน่าก็ขอโพสท่าถ่ายรูปสักร้อยรูปด้วยเลยก็แล้วกันแถมเดินแบบให้ด้วยอย่างงั้นอย่างงั้นเธอนี่มันเลิศจริงๆเลยนะบานาน่าและก็ตามมาด้วยสี่สาวกับชุดช้างสี่สไตล์ในคอนเซปต์ Super Soft Power of the Elephant from Thailand โอเคได้ฤกษ์เดินป่ากันสักทีนะพวกเรามัวแต่ถ่ายรูปเดินแบบกันอยู่นั่นน่ะอืมเธอนั้นแหละบานาน่าถ่ายรูปเยอะกว่าเพื่อนเลยทุกคนค่ะบนเขาเนี่ยมีแต่ลูกพลัมทั้งนั้นเลยค่ะเยอะมากกล้วยก็เลยจะเก็บเอาไปฝากอาริฟด้วยเพราะว่าอาริฟน่ะชอบกินในตลาดน่ะขายแพงมากเลยนะคะโหลตั้งห้าสิบลีราหรือว่าห้าสิบห้าบาทไทยแน่ราคาน่ะพอๆกันกับเชอรี่เลยดูสิแล้วก็มีลูกพลัมสีม่วงด้วยน่ากินมากกล้วยก็เลยรีบเก็บสิคะรออะไรอ่ะน้องอันดาลองชิมดูสิลูกโอ้โหพอชิมแล้วก็คือหวานมากเลยค่ะน้องอันดาเนี่ยติดใจใหญ่เลยป้ากล้วยก็ชอบเหมือนกันดูสิมากินแข่งกันดีกว่าน้องอันดาดูไปดูมาก็ขายลูกองุ่นเลยนะดูสิสีสวยมากออกม่วงๆแดงๆอ่ะดูเอาก็แล้วกันนะคะว่าลูกพลัมเนี่ยมันดกแค่ไหนโอ้โหตามกิ่งก็คือแทบไม่มีที่ว่างให้น้องขึ้นแล้วอ่ะดูสิคะพวกเราเนี่ยก็เก็บกันไม่หวาดไม่ไหวเลยมามามาน้องอุ้มพวกเราต้องมาร่วมแรงร่วมใจร่วมด้วยช่วยกันเก็บเยอะๆเลยนะน้องอุ้มเป็นคนเด็ดจากต้นส่วนพี่ก็จะเป็นคนถือใส่มือเอาไว้เองพวกเราน่ะก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเอริกเยอะขนาดนี้พวกเราก็เลยไม่ได้เตรียมถุงมาเลยค่ะแต่ก็ดีหน่อยที่พวกเรามีแก้วที่พี่กุ้งถือมาสองใบน่ะก็เลยได้เก็บใส่แก้วนี่แหละส่วนน้ำตกน่ะหาไม่เจอค่ะไม่รู้ว่าอยู่ไหนสงสัยหน้าร้อนแหละน้ำก็เลยหมดตอนนี้พวกเราก็เลยจะต้องพากันเดินกลับบ้านแล้วระหว่างที่เดินกลับเนี่ยพวกเราก็ได้เจอต้นเชอรี่ป่าค่ะก็เลยพากันแวะเก็บอีกนี่ค่ะดูสิคะลูกเชอรี่ป่าน่ะจะเป็นแบบนี้เขาก็จะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะโอ้ยเสียดายจังไม่ได้เอาถุงเอาอะไรมาเลยไม่งั้นนะก็คงจะได้แบกผลไม้กลับบ้านกันเต็มเลยแหละระหว่างทางที่เดินกลับพวกเราก็เก็บฟืนไปด้วยค่ะเอาไปไว้ให้พี่กุ้งก่อไฟใช้หุงต้มจะได้ประหยัดแก๊สนี่มันคือการเข้าค่ายลูกเสือชัดๆเลยนะเอาพวกเราคนละไม้คนละมือเอาทุกคนดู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 อาลัสสิคะอาลัสเห็นทุกคนเก็บฟืนแล้วเขาก็อยากจะเก็บด้วยแต่ว่าหนูจะไม่ดูไซส์ตัวเองเลยเหรอครับลูกนี่มันก็ใหญ่เกินไปนะเอาที่ตัวเองไหวไหมอ่ะพี่ต่ายก็เลยเอาฟืนไซส์เล็กมาให้อาลัสถือค่ะโอเคสบายใจแล้วใช่ไหมครับอาลัสงั้นพวกเราก็กลับบ้านกันเถอะโอเคค่ะทุกคนสำหรับปาร์ตี้ปิกนิกของพวกเราในวันนี้กล้วยก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่ากล้วยก็เหนื่อยพากแล้วเนี่ยคลิปนี้พากนานมากถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ